นี่นะครับที่เห็นเหลืองๆนั่นตายแล้วตายแล้วนะครับ ก็ไม่รอดหลายต้น20กว่าต้นนะครับสรุปว่าไม่รอด20กว่าต้น ก็ต้องยอมครับแปลงนี้ไม่ต้องปลูกเสริมเพิ่มแล้วนะครับเพราะว่า ธรรมชาติมันก็ยิ่งโหดร้ายขึ้น ทุกๆปีนะครับ ไม่มีดีขึ้นนะครับดูต้นนี้สวยยังตายเลย นะครับ ตายหลายต้นนะข้างในด้วย นี่ด้วย นะ ตายหลายต้นข้างในนู่นตาย นี่ตายตายนู่นตาย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ก็ มาติดตามนะครับ เป็นวันที่6ก็อาการเริ่มออกครับวันนี้อาการเริ่มออกนะครับ แถวที่1นี้ไม่เป็นอะไรนะครับ แถวที่2ครับ แถวที่2ที่เห็นไกลๆนู่นนะครับ ต้นใหญ่ซะด้วยนะครับ ก็เนื่องจากว่า ก่อนน้ำนะครับ ก่อนน้ำจะมานะครับนั่นที่เราเห็นนะครับ ก่อนน้ำจะมานะครับผมก็ได้ ใส่ปุ๋ยยอดก็มานะครับ พอยอดอ่อนมาอย่างที่บอกนะครับหมวกรากมันก็จะ อ่อนด้วยนะครับก็จะเสียหายได้ง่ายนี่ครับต้นนี้ก็ไป1ต้นนะครับ ต้นนี้ต้นใหญ่ไม่น่าไปนะครับ นี่ต้นนี้สวยด้วย2ต้นนะครับ เหี่ยวเลยนะครับ วันที่6ก็หลายต้นนะครับรู้สึกว่าหลายต้น เนื่องจากว่ายอดอ่อนมาพอดีนะครับ ยอดอ่อนมารากอ่อนก็มานะครับ ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับ ของผมนี่ปลูกแบบระยะชิด ตายก็ยังเหลือเยอะนะครับ180ต้น2ไร่3งาน42ตารางวานะครับ ตายก็ยังเหลือเยอะ แถวที่2 2ต้นนะครับ น้ำยังอยู่เลยนะครับน้ำก็ยังอยู่ ต่อไปแถวที่3ครับแถวที่3แถวที่3เนี่ยน้ำยังอยู่อีกนะครับ แถวที่3นี่ยังไม่ออกอาการนะครับ นี่ออกแล้ว แถวที่3 1ต้น นะครับ1ต้น1ต้นนี่1ต้น1ต้น รวมเป็น3แล้วนะครับ รวมเป็น3ต้นแล้ว แถวที่3 1ต้น นะครับ แถวที่3 1ต้นโอ้น้ำเยอะเลย เนื่องจากว่าผมใส่ปุ๋ยนะครับพอใส่ปุ๋ยปุ๊บน้ำมานะครับน้ำมาพอดี ยอดอ่อนออก นะครับใส่ปุ๋ยไปแล้วก็ ยอดมากำลังสวย แล้วก็น้ำมานะครับ เป็น3ต้นเลยนะ3ต้น อันนี้ก็มีอาการครับ เป็น4ต้นนะครับ4ต้น4ต้น4ต้น แถวที่4แล้วนะครับ4ต้น4ต้น5ต้นโอ้ที่เห็นนะครับ5ต้น5ต้น นี่นะครับ5ต้น คือปีนี้ผมว่ามันรอดนะครับ ที่มันไม่รอดเพราะ ยอดอ่อนมันมานะครับ6ต้นนะครับต้นนี้6ต้น7ต้นนะครับ7ต้นแล้ว7ต้นแล้วนะครับ7ต้นแล้ว นี่นะครับอยู่ๆก็เหี่ยวเลยนะครับเนื่องจากว่า พอแล้งปุ๊บ แดดก็มานะครับ ก็คงจะไม่รอดนะครับเพราะว่ามัน หนักมากปีนี้นะครับ อ๋อเท่าไหร่นะ7ไหม7แล้วนู่นอีก8 9 8 9นี่อีก10 10แล้วนะครับ10แล้วนี่ หนักเลยครับ10แล้ว10แล้ว ต่อไปนี่11 11 11ต้นแล้วนะครับ นี่ครับ11ต้นดีที่มันไม่ไปหมดนะครับ นี่ครับไปแล้ว11ต้นนู่นอีกไกลๆนู่น12 13ต้น ต้นนี้กิ่งล่าง14ต้น14ต้นแล้วนะครับ เมื่อวานผมไม่มาวันเดียวเมื่อวานซืนผมมาดูปกติอยู่ นะ เท่าไหร่แล้ว14ไหม โอ้แถวนี้เยอะหน่อย15 16เนี่ย17ต้นนี้ใหญ่ยังเป็นเลย18 19 20แถวนี้เยอะ20ก็ตายเรียงเลยนะครับ20 20 21 22 22ต้น ประมาณ22 23ต้นนะครับ นี่นะครับ22 23ต้น22 23ต้น โอเคครับ ครับก็มีคนถามว่า ของผม เมื่อ3 ปีที่แล้วนะครับ ก็ท่วมหนักตายไปเหลือไม่ถึง10ต้นนะครับ นะแล้วก็ ปลูกใหม่ บอกว่าเหลือ7ต้นรู้สึก แล้วก็ปลูกใหม่ ผ่านมา3 ปีปีนี้ก็โดนหนักอีกไปต่อไหมนะครับ ก็อยากจะแนะนำนะครับที่ตรงไหนที่น้ำมันท่วมนะครับเราอย่าฝืนอย่างผมนะครับตรงนี้ไม่ปลูกเพิ่มแล้วนะครับไม่ปลูกเพิ่มแล้ว ที่มันโล่งก็ปล่อยให้มันโล่งไปเลยพอมันตายนะครับ พอมันตายปุ๊บเราก็ มันโล่งเราก็ปล่อยให้มันโล่งไปเลย นะครับปล่อยให้มันโล่งไปเลย เพราะว่า ถ้าเราฝืนอีกนะครับ มันก็ตายอีกนะครับถ้าเราชอบ จริงๆเราต้องนึกถึงทำเลใหม่ก็แล้วกันนะครับ <laughs> ถ้าอยากจะปลูกอีก นะครับนึกถึงทำเลใหม่เพราะธรรมชาติมันก็ยิ่งโหดขึ้นทุกรอบนะครับ ทุกๆรอบนะ ท่านดูอยู่ๆตายเลย ต้นใหญ่ๆนี่ไม่น่าตายนะครับต้นใหญ่ๆมันก็ตายนะครับต้นใหญ่ๆก็ตาย นี่ดูมันไม่น่าตายนะถ้าเราดู แต่มันก็ตายต้นสมบูรณ์ดี ต้นสวย นะครับ แต่ด้วย จังหวะนะครับจังหวะเราไม่ดี ผม ให้ปุ๋ยก่อนประมาณสัก2 สัปดาห์ ไม่เกิน3 สัปดาห์นะครับยอดกำลังมาพอดี หมวกรากอ่อนนะครับพอหมวกรากอ่อน ก็ตามที่เห็นนี่เลยนะครับ เรียบร้อยเลย นะครับ ก็เราอย่าไปดื้อกับธรรมชาตินะครับ ปล่อยเลยนะครับอย่างแปลงนี้มันเหลือเท่าไหร่นะครับ ผมก็จะไว้แค่นั้นนะครับไม่ปลูกเพิ่มแล้ว ก็ค่อยไปดูแลแปลงอื่น นะครับก็ เป็นกำลังใจกับทุกคนนะครับ ปีนี้คือหนักนะครับผมว่า2 คืน 2 วัน แต่ว่า มันมากนะครับแล้วก็บวกกับจังหวะที่ ปริมาณน้ำมันมากบวกกับจังหวะที่เราได้เติมปุ๋ยไปก่อนหน้านี้ นะครับได้เติมปุ๋ยไปก่อนหน้านี้ แล้วก็ยอดกำลังมา และสุดท้ายดูครับต้นสวยๆนะครับต้นใหญ่ๆตายเลย ยังตายนะครับ ตายเพราะว่ายอดมันมานะครับ ตายเพราะว่ายอดมา พอยอดมาก็หมายถึงว่าราก นะครับรากอ่อนก็มา หมวกรากมันอ่อนมันก็เลยตายนะครับ โอเค ครับก็ เปลี่ยนความคิดนะครับตรงไหนที่ท่วม ขังนี่ยังขังอยู่อีกนะครับ ก็ระบายแล้วก็ไม่ไปแล้วนะครับน้ำ โอเค ก็เจอกันคลิปหน้านะครับเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะครับ สิ่งที่ ทำได้ต้นที่เหลือก็คือ พวกฮิวมิกครับมาโรยตรงโคนต้น นะครับ บำรุงรากกันต่อฟื้นฟูระบบรากกันต่อ นะต้นที่ตายแล้วก็ตายไปเลย แล้วก็ไตรโคโดมานะครับ มาโรยตามหลังอีก นี่นะครับไม่น่าตาย ดูต้นครับต้นสวยต้นโตแล้วนะครับ ต้นนู้นก็เหมือนกันไม่น่าตาย ตายแล้วก็ทำใจนะครับอย่าไปฝืนนะครับอย่าไปฝืน แรงไหนที่เจอ น้ำท่วมแบบนี้นะครับ เหลือแค่ไหนก็เอาแค่นั้น เหลือแค่ไหนแค่นั้นนั่น นะครับเหลือแค่ไหนแค่นั้นก็ลองเอาฮิวมิกมาโรยดู ฉีดพ่นดูนะครับเหลือแค่ไหนก็แค่นั้น นะครับ โอเคครับ180ต้นนะครับ ตายชัวร์ๆแล้ว20กว่าต้นนะครับ23ต้นที่ผมนับนะครับ แล้วเดี๋ยวอาการนี้มันก็จะมีเพิ่มอีกนะครับ โอเคครับลาไปก่อนครับคลิปนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ